สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม อ่าวันนี้พามาดูชมพู่ยักษ์ไต้หวันเนาะแต่ที่เห็นอยู่เขากำลังเก็บทับทิมจันทร์เนาะ พอดีอ่าติดพี่ท่านหนึ่งไว้เขาบอกว่าอยากให้มาถ่ายชมพู่ยักษ์ไต้หวัน วันนี้เหลือพามาดู พี่เขากำลังเก็บพอดีอยู่ตรงนู้นพอดี เดี๋ยวพาไปดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร นี่ดูนี่ ดูลูกเนาะ ยักษ์ไต้หวันสมชื่อ ดูเทียบกันหน้ามัน ลูกเริ่มเลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูต้นด้วยแล้วก็เขากำลังเก็บกันพอดีเลยเดี๋ยวพาไปดูครับ ให้ เขากำลังเก็บชมพู่อยู่พอดี จะเป็นทับทิมจันทร์เนาะอ๋ออันนี้มียักษ์ไต้หวันด้วย
จันด้วยยักษ์ไต้หวันด้วยค่ะผสมกันของอย่าง
อืม นี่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 
เนี่ย มันเป็นช่อก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือช่อเดียว
ช่อเดียว
โอ้ดู โลโลมั้งเนี่ย
ร่วมโล
อืม
อยากรู้ป่ะล่ะ
เออเดี๋ยวลองไปชั่งเลย โหโลพอดีแล้ว
ยันโลนิด
อย่าลูกนั้นก็ขี่แล้วน่ะนั่นน่ะใหญ่
เอาลองเอาลูกไก่ชั่ง
อันนี้เจ้าของไม่ไม่เก็บยังไม่เก็บแก่
เกือบครึ่งโล
เพราะว่าตอนตอนชมพู่แก่แล้วราคาถูกเก็บอ่อนราคาดี
เอานี่ลงคลิปไปเลย
อ่ะนี่เรื่องจริงเก็บอ่อนขายดี
อืม
เพราะตอนนี้ราคาดี
นี่พี่เขากำลัง เอาขึ้นจากเรือเลย
เจ้าของร้อนเงิน
เต็มลำเรือแล้วปลูกกี่ไร่ครับเนี่ยพี่ ห้าไร่เนาะโอ้โห สองร้อยกว่าต้นเนี่ยครับ ต้นหนึ่งได้ประมาณกี่โลพี่เคยเคยนับไหมครับ
ต้นหนึ่งถ้าดกๆก็ ต้นหนึ่งประมาณร้อยถุง
ร้อยถุงถุงละโลป่ะพี่
ถูก
ถุงละครึ่งโลประมาณสี่สิบห้าสิบห้าสิบกิโลเลยเนาะต้นหนึ่ง
ห้าสิบหกสิบโลได้
อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นกันครับ
อ่า
โลละสี่สิบอ๋อนี่นี่วิธีวิธีส่งใช่ไหม โชว์หน่อยอ๋อ นี่ อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงปุ้มเอาของแม่ไปเอ้ย
อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องยกเลยใช่ไหมครับสไลด์เอาเลย แหมโอ้เท่ว่ะ
ไอ้เขารอนะเกีย
เขานี่เขาบอกเขามาดูก่อนเขาเอาอะไรมา
เออ
ก็นั่นแหละก็ไปเถอะอุ้ยเอามา
เออ คือเขาเขาไม่เอาเยอะเออเขามาดูเฉย
โหวันนี้ได้กี่ตะกร้ากี่ตะเข่งเนี่ยครับ
ๆโอ้ยผมสี่สิบกว่าได้
อือหือ
นี่คุยแล้วบอก
แม่แม่ค้ามารับเองเลยใช่ไหมครับ โอ้
อยากดูอยากออกคลิปกันแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นกัน
อ่ะฮะ
เปิดมาอยู่ปะ
เปิดอยู่
ไปเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันอยู่กลางแปลงเนาะ อันนี้พี่เขาเก็บไปบ้างแล้ว
หัวนี้เขาเก็บไปแล้ว
อืม จะพาไปดูต้นที่ยังไม่เก็บครับ
เนี่ยมันเก็บลงหมดแล้ว
อ๋อโอ้ยแต่ก็มีหลงนะ
มีหลงหน่อย
หลงก็ไม่ได้ห่อใช่ไหม
ไม่ได้ห่อนี่เพิ่งออกเพิ่งออกนะรุ่นเนี้ย
อืม
รอบหลัง
ปีงได้กี่เที่ยววะเนี่ย
โอปีก็ได้ช่วงนี้แหละปีใหม่ไปแล้วเนี่ย
อืม
ดูดิ
โอ้นี่นี่นี่
ให้ดูตรงนี้ป่ะหรือว่าจะดูไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆก่อน ไม่ได้ลงเรือนะครับวันนี้พี่เขาใช้เรือเก็บของอยู่พอดี มาใหม่มาวันนี้มอเตอร์ไซค์
อยู่ข้างถนนพอดี
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะอยู่คันล้อมใช่ไหม
อยู่ กันล้อม
อืม
มีแต่ดอก
อันนี้คือยักษ์ไต้หวันหมดเลยนี่ป่ะ
จากไต้หวันทั้งแถวเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งจะห่อรุ่นนี้
อืม
มันเก็บมันเก็บเป็นรอบหนึ่งแล้วอ่ะมันเหลือแล้วรุ่นรองรุ่นหลัง
อ๋อมาไม่ทันผมติดงานมาดี
ห่อปะปลาย
อืม โอ้ห้าไร่ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ยาว เหมือนส่วนหลังบ้านอ่ะประมาณ
นี่ก็นี่ก็ยักษ์ไต้หวัน
จากไต้หวันทั้งแถบเลยทั้ง
อ๋อยาวเลยใช่ไหม
นั่นเลยยาวเลย โอ้ยนี่ยังอ่อนอยู่เลย
อืมนี่ยังเขียวเลยเพิ่งห่อ
เขียว
โอ้
เนี่ยหมดแล้วน่าดูลูกไม่ห่อแล้ว
อ๋อนี่มีไม่ห่อด้วยเดี๋ยวลองดูดิ
หมดแล้วตรงนี้ก็หมดแล้ว
แต่นี่ยังอ่อนอยู่นะ
อ่อนไหม
อ่อนลูกน้อย
ก็มันเก็บไปแล้วมันก็เลยไม่มีแก่
อืม ชมพู่ปลูกกี่ปีได้กินนะ
สองปี
สองปีได้กิน นี่ต้นอายุต้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่มันเพิ่งจะ ปีเข้าปีสามมั้งเนี่ย
โหแต่ยักษ์ไต้หวันนี่มันก็ดกนะดูดอกดิ
ดูดู
ดอกนี่โอ้โห
ร่วงบานเลย
พั่วหนึ่งนี่เป็น เกือบสิบดอกเกือบสิบลูกอะเนาะ
เนี่ยดูดอกตรงนี้ดิเนี่ย
อืม อ่ะลงไปใต้ต้นเลย ปึ๊บ ว้า โอ้ ชมพู่นี่ใช้ยาเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะ
ห่อโอ้โหนี่
ดอกเพียบ
ดอกมันโคตรเยอะอันนี้ห่อไม่ทัน
มันไม่ยอมห่อ
ขี้เกียจ ไม่มีเวลาเลย
<coughs> บางทีไปชนกับช่วงเก็บลำไยไง
อ๋อเขาทำหลายอย่าง
มันก็เลยไม่ ก็เลยไม่ได้ห่อเนี่ยปล่อยเน่าบาน
อืมเนี่ยเต็มเลย
ปล่อยเน่า
จะได้ โหต้นเดียวก็สี่สิบห้าสิบโลแล้วรอบ
ห้าสิบโลได้
อืม น่าปลูกเดี๋ยวหาพันธุ์ไปปลูกบ้างช่วงนี้เอ่อพันธุ์มาถ่ายชมพู่เยอะหน่อยเพราะ แม่แม่เริ่มสนใจแม่กับพ่ออยากปลูกก็เลยพามาดูชมพู่กันเยอะนะครับ แต่ผมจะเอาไปปลูกแบบอินทรีย์นะ
เฮ้ยอินทรีย์ดีหวาน
ลองดู น่าจะได้อยู่เดี๋ยวเตรียมแปลงใหม่ก่อนหรือแปลงหม่อนทิ้งอะ โอ้โหมันดกจริงๆอะดูกิ่งหนึ่งไม่รู้กี่ช่อเลยเนาะ
อืมถ้าพูดถึงกันถ้าถ้าถ้าเอาไว้แค่เราพอกินนะ
ลูกมันจะใหญ่
ลูกมันก็จะใหญ่อ่ะ
เออขนาดลูกเมื่อกี้ยังจะครึ่งโลแล้วลูกเดียวอะ
เออลูกเดียว
ดูเนี่ยแล้วติดทั้งต้นอ่ะ
ติดเยอะมาก
แจ่มเลยไปเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เขาเก็บกันนะเนาะแล้วก็ไปปิดคลิปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวผมผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วยครับเดี๋ยวตามไปดูนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ทัวร์สวนครับวันนี้
ข้างๆอย่าลกไปหน่อย
ฮะ
<laughs> ข้างๆลกไปหน่อย
<laughs> ส่วนเขาเยอะเขาดูแลไม่ทั่ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น
กล้วยหอม
กล้วยก็เนาะเขาก็ปลูกหลายอย่างนะไม่ได้ปลูกอย่างเดียว
กล้วยหอมห่อด้วยกันแมลง
เนี่ย อ่า
ห่อสวยๆ
ได้ราคาหมดเลยเนาะ
เนี่ยก็ลำไยพา
อืม
มีลำไยมีมะพร้าว
นี่ สวนลำไยเขามีมะพร้าวด้วยแล้วก็กล้วยแซม
ไปกินกล้วยก่อน
ดีละ อืม
ไปกินกล้วยก่อนกว่ามะพร้าวกับลำไยจะโต
อ่าตรงนี้ก็มีแปลงผัก
เนี่ยค่ะ
มะกอ ดีอะชอบ โอเคเดี๋ยวไปดูที่เขาเก็บกันเนาะ
ใช่ไง
อ่ะ
กิโลละสี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวของผมดูนะ
อ่ะ นี่นี่อ่ะเอาอันนั้นลูกเป็นเบลเบล
เอาเอาเข่งเอา
เนี่ยพอมันอันนี้มันเริ่มจะแก่หน่อย
อ๋อ
สีมันจะเข้าสี
คือยิ่งแก่ยิ่งจะออกแดงใช่ป่ะ
เออสีมันจะเข้ม
เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวนะครับอึ๊บ
แต่จริงมันจะแก่กว่านี้ อันนี้เขาร้อนเงิน
<laughs> เจ้าของสวนร้อนเงินรีบเก็บก่อน
<laughs> เจ้าของสวนร้อน
เก็บอ่อนได้แพง
ปลูกยากไหมอ่ะชมพู่
ปลูกไม่ยากขุดหลุมแล้วก็ปลูก
ฟังไว้นะครับใครถามว่าปลูกยังไงขุดหลุมนะครับอย่าไปอย่าไปวางไว้กับพื้นนะ
ปลูกไม่ยากปลูกไม่ยากไอ้พันธุ์นี้ติดออกออกง่าย
ออกง่ายด้วยเหรอ
ง่ายง่าย
อยากได้ผลติดง่าย
อืมแม่วันนั้นไปถ่าย ไอ้เขียวอำพันธ์ แม่แม่ชอบเขียวอำพันธ์มากกว่านี่
นะ
เพราะอันนี้เขาบอกว่าหวานเกินเขาปวดฟัน
ปลูกไม่ยาก
อ๋อ
ปลูกไม่ยากใช้ถั่วไปปลูก
หวานเสียวฟันนะ <laughs>
ปลูกง่าย
ถ้างั้นยักษ์ไต้หวันก็ดียักษ์ไต้หวันมันหวานน้อย
อืม แต่ทับทิมจันทร์เนี่ยหวานมากแล้ว
ยิ่งใหญ่มาก
แม่เขาบอกว่าไอ้อะไรนะเขียวพันธุ์มันสดชื่นดีอันนี้เขาก็น่าจะชอบ ดูดิ
อันนี้สดชื่นเยอะ
แต่ลูกมันจัมโบ้มากเลยฉ่ำน้ำมาก
ใช่ดี
อุ้มกินไหมลูก
อุ้ย
โอ้
กับลวง โอเคเดี๋ยวชิมให้ดูครับ โอเคครับนี่ก็เป็นชมพู่ยักษ์ไต้หวันนะเนาะที่อ่า มีพี่ถามเข้ามาให้พาเข้ามาถ่ายเนาะพอดีมาไม่ทันเขาเก็บไปซะเยอะแล้วมีคาต้นอยู่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้เป็นที่เขาเก็บมาแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมถอดหมวกดีกว่าอยู่ในร่ม เนี่ยเนาะเขาก็กำลังเก็บอยู่ข้างหลังเลยผมว่าชมพู่เนี่ย ตั้งแต่ผมมาทำคลิปเรื่องชมพู่นะแม่ผมอยากปลูกมากเลยผมก็เลยตะเวนดูหลายพันธุ์มีเขียวพันธุ์กับ พันธุ์เนี้ยน่าสนใจแล้วก็ทับทิม ทับทิมจันทร์ทับทิมจันทร์นี่รสจัดเลยหวานถ้าคนชอบหวานนะ เดี๋ยวดู อือหือ อืม มีเด็กส่งของแล้ว โน้สวยไหม สองปีปลูกได้กิน แต่ต้องห่อเนาะชมพู่มันไม่ห่อมัน
ไม่ห่อเดี๋ยวมันก็จะเน่าแบบนั้นอะ
อืม แล้วบำรุงยังไง ก็ใส่ปุ๋ยปกติ
ปกติรดน้ำใส่ปุ๋ย
ที่วงที่วัวถ้า ถ้ากูจะเอาไปทำอินทรีย์นี่ก็ ไม่ได้ยากใช่ไหมวิธีปลูก
เหมือนกัน เออ
ง่ายกว่าฝรั่งอีกเหรอ
ง่ายกว่า
อืม
แต่ถึงได้ว่าเวลาต้นมันขึ้นเป็นพุ่มเราก็แต่งยอดออก
อ่า เราต้องซอยใช่ไหม
เออแต่งยอดออกให้ต้นกลางๆต้นมันโป่ง
อ๋อเหมือนเป็นฝาชีอย่างเงี้ย คือตัดยอดแล้วก็ให้มันลงข้างล่าง อืม อืม เท่าที่ชิมมานะ เขียวอำพันธ์ทับทิมจันทร์เพชรสามพราน แล้วก็เอ่อยักษ์ไต้หวัน พันธุ์นี้กลิ่นหอมสุด
อันนี้น้ำมันเยอะด้วยครับปล่อยน้ำในสวนน้อยมันก็จะหวานกว่านี้หน่อย
อืม แล้วฉ่ำน้ำมากเลย กินตายเจาะหน้าตอนกัด เนี่ยเดี๋ยวดูนะ อืม พันธุ์นี้หอมมาก ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ ผมซัดชมพู่ไปหลายลูกแล้วนะไม่ต้องกินแล้ว
อันนี้ก็ยังไม่จัดมาก
อืม
แลอ่อนๆอยู่
แต่ดูดูลูกนะครับ เมื่อกี้มีลูกใหญ่ๆเลยลูกหนึ่งเกือบครึ่งโลอะดูนะ
เสร็จเสร็จปุ๊บมาแล้ว
อืมปุ้มมาไปแล้ว โลละสี่สิบบาทเนาะหน้าหน้าแปลง
นะสวน
ถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ยผมว่าน่าจะมีแปดสิบถึงร้อยอ่ะ
แปดสิบอัพ
อืม
ตอนนี้ลงเรื่อยๆ ถ้าไว้ลูกจัดใหญ่กว่านี้ก็ลงไปอีก
ก็ ช่วง ช่วงต้นเดือน
อืม
ออกจากสวนเจ็ดสิบนะอยากไต้หวัน
เหมือนพอออกเยอะๆมันก็เริ่มราคาเริ่มลงไปเรื่อยๆ แต่รอรอชิมชมพู่อินทรีย์สวนไร่คำกวีครับ ขอเวลาสองปี เดี๋ยวไปปลูกก่อน แต่แนะนำนะเนาะใครไม่ได้แบบทำเชิงพาณิชย์ขายเยอะๆ ผมว่าปลูกทุกทุกสายพันธุ์เลย อย่างละห้าต้นสิบต้นนะเนาะ แล้วเราก็ขายเองหน้าบ้านเนี่ยผมว่า
work นะ
ชมพู่เนี่ย น่าจะขายง่ายกว่าฝรั่งเลยซ้ำ เพราะว่าลูกเขาก็สวยอะเนาะแล้วก็ผิวเผลออะไรพวกเนี้ย
พูดถึงถ้าจะทยอยตัดแบบเอาแก่มาขาย
เออเอาแบบจัดๆเลยนะอืม
มันก็จะมีเรื่อยๆอืม จะตัดแล้ว
เพราะว่า
มันจะไม่ตกค้างไงของจะได้ไม่ตกค้าง
อย่างเขียวอำพันธ์นี่ก็ทวายใช่ไหมออกทั้งปีแล้วพันธุ์นี้พันธุ์นี้ก็น่าจะออกหลายเดือนอยู่นะ
ใช่ ออก มันออกก่อน ก่อน รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมันรุ่นแรกมันเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วมารุ่นเดือนนี้รุ่นที่สองแล้วก็เดือนหน้าอีกรุ่นเดือนที่สามอ่ะ
อืม อ๋อปีหนึ่งได้ประมาณสามสี่เดือนใช่ไหม
สาม สามสี่เดือน
อืมเอาแล้วจริงๆชมพู่นี่เขาบังคับได้ใช่ไหมครับ
นะครับได้
ใส่ใส่สารเหมือนลำไยเหรอหรือไง
ไม่ไม่คนละอย่างกัน
อ๋อแต่มีมีมีสารที่ไว้บังคับ
มีตัวเร่ง
มีไหมอ่ะ
ไม่มี
อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้ใช้
อ่ะเดี๋ยวผมติดไว้คลิปหน้าเนาะมีพี่ถามเหมือนกันว่าลำไยเนี่ยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ลำไย ชมพู่เนี่ยบังคับให้ให้ให้ติดผลยังไง คือมันบังคับได้ได้ได้ตลอด
คล้ายๆลำ คล้ายๆลำไยแหละ
อืม
ที่นี่แม่บังคับชมพู่ให้ออกเอง
ทีนี้ไม่ค่อยได้ใช้กัน
อ๋อ ถ้าถ้าตามฤดูกาลมันก็จะดีกว่าใช่ไหม อืม ลูกเดียวไม่ต้องกินข้าวอ่ะ
เนื้อมันแน่นนะ
แล้วมันฉ่ำน้ำมากเลย
พันอะไรอะน้ำเต้า
สีมันจะคล้ายเพชรสัมพันธ์
อืมอืม แต่เพชรสัมพันธ์มันจะมีความเขียวแล้วเป็นริ้วแดงแต่อันเนี้ยคือเป็นแดงแล้วเหมือนจะเป็นริ้วเขียว
ใช่ เรื่อยๆชมพูหน่อยตูด
อืม ดูตรงตัวครับ
ไอ้ผ่านไม่เอา
โอเคครับวันนี้ก็พามาดูเนาะชมพู่ยักษ์ไต้หวันนะเนาะผมว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจนะลูกใหญ่สวยแล้วก็รสชาติโอเคเลย ในบรรดาที่ไปถ่ายมานะเพชรสัมพันธ์ทับทิมจันทร์เขียวอำพันธ์แล้วก็ยักษ์ไต้หวันยักษ์ไต้หวันเนี่ยมีความกลิ่นของชมพู่เนี่ยหอมใครชอบกลิ่นชมพู่นะผมว่า พันธุ์นี้หอมแล้วก็ หวานนุ่ม อย่างเขียวอำพันธ์จะหวานอมเปรี้ยวอันนั้นกินอันนั้นจะออกหวานอมเปรี้ยวอันนี้หวานนุ่มหวานอย่างเดียวเลย
มีน้ำในสวนมันเยอะมันก็เลยทำให้ฉ่ำน้ำไปหน่อย
อืม อืม แต่อันนี้ก็อร่อยนะ กิ่งพันธุ์ ต้นเท่าไหร่ เออใครสนใจพันธุ์เนาะก็จะมีทั้งทับทิมจันทร์ เขียวอำพันธ์ เพชรสัมพันธ์แล้วก็ยักษ์ไต้หวัน ราคาเดียวกันหมดครับต้นละห้าสิบบาทเนาะพร้อมปลูกอนุบาลลงถุงเรียบร้อยแล้วเป็นกิ่งชำเนาะใครสนใจก็ติดต่อที่ อุ้ยพันไม้เนาะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สามเนาะเออเรามีบริการส่งออนไลน์นะหนึ่งกล่องใส่ได้สิบต้นค่าค่าส่งเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมค่าแพ็คค่าอะไรแล้วแล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางก็หนึ่งกล่องขอคิดเพิ่มอีกสามสิบบาทเนาะอันนี้เป็นทางขนส่งเขาขอคิดเพิ่ม ผมว่าชมพู่เนี่ยปลูกติดบ้านไว้เนาะเป็นผลไม้ที่ สมัยก่อนอ่ะบ้านยายผมก็ปลูกนะแต่เป็นชมพู่ลูกเล็กๆอ่ะ
เก่ารุ่นเก่าๆอ่ะ
เออรุ่นเก่าๆลูกเล็กๆสีขาวมั่งแดงมั่ง
ชมพู่พลาสติกป่ะ
เออน่าจะน่าจะพลาสติกอ่ะ
เออเรียกบางคนเรียกชมพู่แก้วลูกเล็กๆเงี้ย
อ่าเออลูกเล็กๆอ่ะ
กินแล้วเปรี้ยวๆเออชมพู่แก้ว
ติดเยอะมากเนาะแต่ถ้าตอนตอนนี้มันมีพันธุ์ที่ถูกพัฒนาโอ้ยขอโทษครับ มันมีพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเอ่อลูกใหญ่เนื้อเยอะรสชาติดีเนาะก็ลองลองใครอยากได้ก็ลองติดต่อมาเนาะที่อุ้ยพันไม้เนาะเนี่ยดูดู สวยจริงๆอืม
ตอนนี้ได้โลเนี่ย ห้าลูกโล
เนี่ย คือถุงหนึ่งห่อหนึ่งก็ได้โล โอเคครับถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะส่วน ส่วนผลเนี่ยมีมีขายออนไลน์ไหมลูกค้าเอ่อ เอฟ ซี ถามมาเยอะมากเลย
ไม่ทัน
อืม
แล้วพอดีไป ค้างที่ขนส่งมันเน่า
อืม
มันส่งไม่ได้
ใครอยากทาน โทรมาก่อน
เออโทรมาสั่งไว้ก่อน
แล้วก็มามาที่มาที่แถวสามพรานเนี่ยแวะมาอยากทานก็ลองโทรติดต่อมาก่อนเนาะเบอร์โทรก็ร้านอุ้ยพันไม้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ร้านอยู่อำเภอสามพรานเนาะหลังวัดปีดาราม search ใน Google Map ว่าอุ้ยพันไม้ก็มีปักหมุดไว้ที่ร้านก็มาที่ร้านได้เลยเนาะอย่างสมมติว่าใครอยากชิมก่อนก่อนไปปลูกเนี่ยก็โทรล่วงหน้ามาหน่อยเดี๋ยวเรานัดวันกันจริงๆว่าเออเรามีผลให้ชิมไหมอะไรเงี้ยเผื่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทางเลือกในการประกอบประกอบการตัดสินใจเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูชมพู่ยักษ์ไต้หวันชอบมากเลยเดี๋ยวขอเขายกตะกร้ากลับบ้านเลยไม่รู้เขาให้ป่ะนะ <laughs> วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ปิดอ๋อถ่ายเก็บ
สวัสดีค่ะพี่เข้ามาช่วงไหนคะ ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมาหนูไม่อยู่ก็โทรตามนะคะพี่พอดีหนูพาออกไปถ่ายคลิปในสวนค่ะ
สองลูกครึ่งโล
เอากล้องใหญ่มาถ่ายกันมั้งเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้
พี่